มานะฮะมาถึงแล้วครับ 3 ทุ่มครึ่งพอดีเลยนะฮะกับรถเกี่ยวคันนี้ นะ ใครหาอยู่ก็ <laughs> มาดูกันนะฮะอะไรรถเกี่ยวสภาพนี้ก็ไม่ค่อยมีคน เล่นแล้วล่ะนะ มาดูกันว่ามันจะไหลไหม มันจะไหลป่ะฮะคิดว่า ขี้เกียจเอาแบตใส่ครับแบตมันใส่ยากแบตไม่ค่อยมี ที่วางนะฮะ ตัวนี้ก็ใครที่มาดูเป็นคลิปแรกก็ เครื่องมันเป็น เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง HO7C ฮะไม่มีปั๊มลม ก่อโบมายังไม่ได้วิ่งเลยเขาว่านะได้วิ่งแค่ไม่กี่เที่ยวฮะลองเครื่องเฉยๆซื้อมา 20,000 นะฮะของ โรงกลึง แปดริ้วมั้งนะฮะ ไม่รู้ว่าโรงกลึงไหนจำไม่ได้ละนะฮะ ระบบเนี่ยผมซื้อ น้ำมันไฮดรอลิกใส่2ตุงนะฮะ18 ลิตร2ตุงนะฮะ ก็โอ้โห เดิน <laughs> โคตรเร็วเลยนะฮะโคตรเร็ววืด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 เลย รถ แบบ แตะไม่ได้อะนะฮะ ระบบก็ใช้งานได้หมดนะระบบที่ผมเติมเข้าไปแล้วนะครับพวกระบบไฮดรอลิกพวกไอ้ นี่ฮะพวกนี้ผมลองแล้วล่ะนะแต่มันก็จะมีท่อน้ำมันแตกนะฮะที่มันเป็นเหล็กตรงข้างเครื่องไม่ใช่ข้างเครื่องหรอกมันอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ ตรงอุ้มมันเนี่ยนะฮะที่เขาต่อเป็นแป๊บเหล็กอ่ะมันรั่ว นะ เดินออกมาจากซอยบ้านเขานะโอ้โหปราบเซียนเลย นะฮะขนาดเซียนเขายัง เอากำแพงถ้าเป็นรูเป็นโบเลยถามคนข้างบ้านเขาโอ้โหได้ซ่อมตลอดเลย นะจนได้ย้ายรั้วออก นะบางที งานหนึ่งได้ย้ายรั้วออกเลยนะ แต่อันนี้มันก็พอดีเปี้ยเลยถ้า control แบบนี้ control มันรถ มันเก่าแล้วมันจะผลักไปพร้อมกันไม่ได้ต้องซ้ายไปนิดนึงแล้ว ขวาไปเยอะๆอย่างเงี้ย มันแบบว่ามันวืดวัดวืดวัดนะครับมันก็ทำให้อันตรายต่อ กำแพงของลูกค้านะ เจ้าของรถเขาก็ ไม่อยู่นะฮะก็เลยทำให้ ได้ขับออกเองนะครับผม ก็ปลอดภัยดีครับ ไม่มีปัญหา รถเกี่ยวแมคโครพวกตีนตะขาบพวกนี้นะ พวกใหญ่ๆพวกนี้นะมันก็ จะเสีย ค่ารถสไลด์รถอะไรก็เยอะอยู่นะครับ ถ้าเป็นรถที่เป็นล้อยางอย่างเงี้ยผมลากได้อยู่นะฮะลากไกลสุดก็โอ้โห ลพบุรีสุพรรณบุรีสองพี่น้อง นะสระบุรีนี่ไป หมดแล้วทางเหนือก็ ไอ้ทาง ทิศตะวันออกก็ นู่นกระมงเขมรติดชายแดน ไปหมดแล้วนะฮะ ถ้าเป็นรถลากแบบนี้นะ มีล้อมีอะไรนะครับ เอาก็ถึงบ้านนะฮะก็เดี๋ยวเอาลงก่อน นะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะไหลไหม ถ้าไม่ไหลก็ได้เอาแบตเตอรี่มานะฮะ มาใส่